ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่อยู่ในกลุ่ม Support นะครับ Unlock Tool นะครับหรือพี่ช่างที่ซื้อ Unlock Tool จากผมไปนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของการปลดล็อกนะครับรหัส Oppo ตั้งแต่การเช็ครุ่น แล้วก็วันนี้เดี๋ยวมี trick เล็กๆน้อยๆพูดถึงเรื่องตัวโปรแกรม Unlock Tool นะครับ ตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัวโปรแกรมนั้นนะครับหลังจากที่เราเปิดนะครับ เปิดตัวโปรแกรมขึ้นมาเนี่ยปกติด้านล่างตัวนี้นะครับ ก็จะมีการเช็คว่าของเราเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดหรือยังนั่นเองนะครับ ถ้าหากมันมีเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ตัวโปรแกรมนั้นจะทำการ auto update นะวิ่งแบบนี้นะครับ บางทีก็รอเป็นชาตินะครับ กว่ามันจะเสร็จนะครับ บางทีก็มีพี่ช่างทักมาถามว่ามันทำไมมัน login ไม่ได้ มันทำอะไรอยู่เนี่ย แต่สังเกตเห็นได้ว่าปุ่ม login นั้นจะเป็นสี จางๆแบบนี้เห็นไหม นะครับจางๆแบบนี้เนาะ ก็ง่ายๆครับ ไม่ยากเลยนะครับ วิธีการแก้ไขกากบาทมันไปครับ ปิดมันไป ปิดมันไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยไปโหลดใหม่ที่หน้าเว็บไซต์ของเขาเลยนะครับ เอาล่าสุดที่มันมีเลยนะครับ มันก็จะเด้ง error แบบนี้ตั้งมันกดโอเคไปนะครับ เอาใหม่ล่าสุดนะครับ เราเลื่อน scroll เมาส์ดูดีๆนะครับ บางทีบางคนเลื่อนเร็วนะครับ เลื่อนเร็วแล้วก็ข้ามไปบรรทัดที่ 2 แบบนี้นะครับ ค่อยๆเลื่อนใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบดูอันบนสุดล่าสุดตัวนี้นะครับมา ปั๊บนะครับ แก้ไขทำการดาวน์โหลดตรงนี้ครับผม นี่เลยครับ2ลิงก์นี้แทนนะครับ ถ้าหากว่าเป็นลิงก์นี้นะครับ ลิงก์ download now ตัวนี้ก็จะนานเหมือนกันครับ พอๆกับที่เราอัปเดตเมื่อกี้นะ นี่คือลิงก์ตรงของมันจะนานนะครับ ให้เราโหลดเป็น2ลิงก์นี้แทนนะครับ นะ ฝากไว้ด้วยนะครับ ชอบ ไม่ดูวิดีโอแล้วก็ทักมาถามกันเยอะเลยนะครับ โหลดตรงนี้แทนนะครับ จะได้เร็วนะครับ ก็กดโหลดให้เรียบร้อย ตรงนี้ผมกดโหลดมาแล้วนะครับ สำคัญนะครับ เรื่องของนะครับ สมมติว่าไฟล์ที่ดาวน์โหลดมานะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ประเภทเช่นกัน ก็คือเป็นบางทีก็จะเป็นนามสกุล zip นะครับ หรือว่า WinRAR เนี่ย เราต้องมีโปรแกรม 7-Zip หรือว่า WinRAR ในการแตกไฟล์ออกมานะครับผม หรือถ้าบางคอมบางเครื่องครับ มีตัวโปรแกรมสแกนไวรัสนะครับ ถ้าหากเราดาวน์โหลดมาเป็น นามสกุล .exe นะครับ หรือเอาง่ายๆ ถ้าเห็นสังเกตว่าเป็นโลโก้ของตัวโปรแกรมแบบนี้นะครับ ถ้าใครมีโปรแกรมสแกนไวรัสแน่นอนครับ 100% ว่าตัวโปรแกรมสแกนไวรัสนั้นจะกินหรือว่าลบทิ้งไปทำให้เรานั้นเปิดใช้งานไม่ได้นะครับ ให้ลองเปลี่ยนนะครับลิงก์อื่นนะครับ ที่เป็น ตัว zip หรือว่า WinRAR มานะครับ ลองตัวนี้นะเห็นไหมตัวนี้ก็จะเป็น WinRAR นะครับ ให้เราโหลดจากลิงก์นี้แทนที่เป็น WinRAR นะครับ หรือไม่ก็สำคัญเลย หาวิธีปิดโปรแกรมสแกนไวรัสของคอมของตัวเองให้ได้นะครับ ใช้งานคอมตัวเองให้เป็นนะครับ บางคน ปิดโปรแกรมสแกนไวรัสไม่เป็นนะครับผมคอมก็เป็นคอมของตัวเองถามผมก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าพี่ๆใช้ตัวไหนนะครับถ้าเป็นของ Windows 10นะผมมีคำแนะนำให้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้ามันเป็นของตัวเสริมเช่น Not 32 หรือ Avast นะครับที่เราลงเพิ่มเนี่ยนี้เราต้องศึกษาการใช้งานของมันด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมโหลดมาเรียบร้อยนะครับผมก็ดับเบิลคลิกเปิดนะครับเห็นไหมวันที่ก็จะเปลี่ยนไปนะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับกรณีที่ตัว Windows เนี่ย แจ้งครับ pop up แบบนี้สังเกตตรงนี้ครับนี่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับคำว่า more info นี้เห็นไหมครับฉะนั้นให้เราคลิกไปที่คำว่า more info ตัวนี้นะครับเพื่อที่จะ run away ตัวนี้นะครับผม นี่คือ2 trick แล้วนะครับเรื่องของการ หน้าอัปเดตช้าโหลดช้านะครับเราก็ตรงนี้แล้วเรื่องของการโหลดมาแล้วมันเปิดไม่ได้นะครับเพราะว่ามันโดนตัวโปรแกรมสแกนไวรัสนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคอมตัวเองนะครับใช้งานให้มันเป็น นะครับสำคัญใช้งานให้เป็นนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะเช็คตัวนี้ ตรงบรรทัดข้างล่างเนี่ยครับตัวนี้เช็คเสร็จเรียบร้อยละเห็นไหมเป็น last version เราสามารถกดล็อกอินได้แล้วเห็นไหม ครับ บางคนเนี่ย รอมันนะครับเปิดทำไมไม่ได้ครับก็คือถ้าเราดูคลิปนะครับดูคลิปตรงนี้ผมก็อธิบายไปหลายคลิป ถ้าเราดูเราไม่กดข้ามนะครับรับรองเราเข้าใจเราไม่มีปัญหาตรงนี้แน่นอนนะครับส่วนมากก็คือปัญหาไม่ดูไม่ศึกษาถามอย่างเดียวนะครับ แล้วก็จะเปิดโปรแกรมได้แบบนี้นะครับอย่างวันนี้โจทย์ของเรานะครับวันนี้ก็จะเป็นในส่วนตัว มือถือนะครับ Oppo ติดรหัสนะครับติดรหัสเห็นไหม เบื้องต้นเลยนะครับถ้าจะให้ดีนะครับถ้าเรามีตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า ตัว หมายเลขโมเดลหรือว่าหมายเลขกระดาษตรงนี้นะครับผม เราก็เอาตัวนี้ไปเช็คนะครับเลขโมเดลตัวนี้ CPH ตัวนี้นะครับผม CPH 2239นะครับ CPH 2239นะครับ ก็ไปถามมา Google นี่แหละ2239พิมพ์ไปให้ตรงนะครับตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวเลขให้ตรงนะ CPH 2239 ก็จะบอกว่าเป็น Oppo A54 นะครับหรือในกรณีที่นะครับในกรณีที่ มันไม่มีนะครับมันไม่มีตัวอักษรหรือว่าแผ่นกระดาษตัวนี้ปิดอยู่นะครับให้เราทำการนะครับอย่างตัวเนี้ย เครื่องนั้นติดรหัสหน้าจอใช่ไหมครับกดที่โทรฉุกเฉินตรงข้างล่างนี้นะ กดไปเลยนะครับดอกจันสี่เหลี่ยม899สี่เหลี่ยมครับแบบนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาบอกให้เรานะครับตรงนี้ นะ ให้เรากดไปที่คำว่า Software Version ครับ เห็นไหมมันก็จะมีหมายเลขโมเดลบอกตัวนี้ครับ CPH 2239 เราก็เอาไปถาม Google เหมือนเดิมนะครับ และเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะครับ เพิ่มเติมให้อีกนิดนึงสำหรับ พี่ๆที่อยากจะเช็คว่าตัวเครื่องนั้นติดรายเดือนหรือเปล่ากดไปที่คำว่า Manual Test ตัวนี้นะ Manual Test นะครับ ตัวนี้นะ Manual Test ตัวนี้นะครับกดเข้าไป จากนั้นนะครับปัดไปทางซ้ายครับ นี่นะ ปัดไปเรื่อยๆครับจนเราหาเจอคำว่า SIM Lock Test นะครับ ปัดไปเรื่อยๆแล้วมีคำว่า SIM Lock Test ตัวนี้เห็นไหม คน นี่นะ SIM Lock Test ตัวนี้เห็นไหมง่ายๆเลยครับ ปั๊บกดแตะเข้าไปครับ ถ้ากรณีที่ Oppo รุ่นอื่นนะครับไม่มีก็คือเช็คไม่ได้นะครับก็คือ เช็คเท่าที่รุ่นที่มันมีก็คือสังเกตว่าเราปัดมาแล้วเราเจอคำนี้ก็คือว่ากดเช็คได้เลยนะครับอย่างตัวนี้ตัวในเครื่องในมือของผมตัวนี้นะครับ เป็น unlock เห็นไหม นะครับเป็น unlock ก็คือไม่ล็อกรายเดือนนั่นเองนะครับคือเหตุผลนะครับบางทีเนี่ย บางทีนะครับว่า เราปลดรหัสหน้าจอไปแล้วนะครับแต่นะครับมันจะเด้งติดหน้าล็อกรายเดือนนะครับเครื่องลูกค้าเช่าใช้งานไม่ได้เขาก็ไม่ยอมชำระเงินให้เรานะครับ ก็เครื่องเขาใช้งานไม่ได้นั่นเองนะครับก็อย่าลืมกดเช็คสักหน่อยก็ยังดีนะครับมันไม่ได้ซื้อเพื่อเช็คอยู่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับตัวนี้เราเช็คแล้วเรารู้ว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับแน่นอนนะครับ ถาม Google ปุ๊บนะครับเราก็ไปดูที่สเปคนะครับก็แนะนำเป็นเว็บนะครับ GSM Garena ตรงนี้นะ หรือไม่ก็จะเป็นสยามโฟนนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ เอา GSM Arena นี่ก็ได้นะครับอย่าลืมนะ เพื่อที่เราจะดูว่าตัวเครื่องนั้นใช้ CPU อะไรครับตัวนี้นะสำคัญนะครับเราจะได้เลือกใช้ว่าหรือว่าเลือกรับ ราคานะครับรับงานที่หน้าร้านอะว่าเราจะรับราคาเท่าไหร่นะครับ สิ่งสำคัญอยู่ที่ตรงนี้เลยครับนี่แพลตฟอร์ม chipset ตัวนี้เลยครับผม เนี่ยถ้าเป็นนะครับขึ้นมาบอกว่าเป็น MediaTek ตรงนี้นะ สามารถใช้งานในส่วนของตัวโปรแกรม Unlock Tool ปลดล็อกได้ครับ หรือผมจะยกตัวอย่างอีกรุ่นหนึ่งนะครับให้เห็นชัดเจนนะครับ Oppo A53 บ้างนะครับ GSM Garena เจอไหม หรือว่าเราจะพิมพ์ต่อไปเลยก็ได้นะครับ GSM Garena ตัวนี้เลยนะครับ Full Spec นี่เหมือนกันครับก็โฟกัสที่ Chipset เหมือนกันเห็นไหม นะ นะครับ chipset เหมือนกัน แต่ตัวเนี้ยก็จะเป็นในส่วนของตัว Qualcomm Snapdragon ซึ่ง Snapdragon เราใช้ตัว Unlock Tool ปลดไม่ได้ หรือว่าโปรแกรมตัวไหนก็ปลดไม่ได้นะครับ ถ้าเราเช็คแล้วตัวโปรแกรมนั้นใช้นะครับ ตัว chipset เป็น Qualcomm หรือว่า Snapdragon แบบเนี้ย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล่องค่ายไหนก็ปลดไม่ได้นะครับ ก็ต้องเป็นแบบแกะเครื่องนะครับ ต่อลวดเข้าไปบนตัว CPU นะครับ เจาะ CPU เข้าไปเพื่อเจอลายบนนั้นนะครับผม ตรงนี้ก็คือฝากไว้2แบบนะครับ เช็ครุ่นให้เป็นนะครับว่ารุ่นอะไรนะครับ เช็ครุ่นปุ๊บมาเช็ค CPU นะครับ ว่าใช้ MediaTek หรือเปล่านะครับ ถ้าใช้ MediaTek โอเค Unlock Tool ปลดได้นะครับ แต่ถ้าใช้ในส่วนตัว Qualcomm Snapdragon ตัวนี้นะครับ ปลดไม่ได้นะครับ ปลดไม่ได้นั่นเองนะครับ ปลดไม่ได้นะครับผมตัวนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เรื่องของการเช็ครุ่นต่อไปนะครับ เราจะมาทำการปลดล็อกกันนะครับ เรื่องของ driver นะครับ driver จะอยู่ที่ตรงนี้ครับคำว่า config ตัวนี้นะครับ config ตรงนี้นะครับ สำคัญเลยอยู่ที่ config ตัวนี้นะครับ ให้พี่ๆนะครับทำการดาวน์โหลด driver Unlock Tool กับ driver libUSB 2 ตัวนี้มานะครับดาวน์โหลด driver นะในเรื่องของ driver นะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับผม ก็ให้เราเนี่ยทำการเปิดแล้วก็ติดตั้งนะครับผม นี่ติ๊กให้หมดนะครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือในส่วนของ Qualcomm นะครับ กับ libUSB เนี่ยต้อง Success นะครับ ต้องติดตั้งสำเร็จแบบนี้นะ ขึ้น Success แบบนี้นะครับ เรากดติดตั้ง driver ตรงนี้นะครับ นี่ VPN นี้ไม่ต้องนะครับ กดติดตั้ง driver ตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะ ติดตั้ง driver ตรงนี้นะครับ ต่อมาครับในเรื่องของการปิดสแกนไวรัสครับตัวนี้เลยนะครับคำว่า disable Windows Defender ตัวนี้นะครับ เรากดไปได้เลยนะครับ ปิดนะครับแค่นี้นะครับ กับในส่วนของ เราสังเกตการทำงานตรงนี้นะว่าปิดสำเร็จหรือไม่สำเร็จอยู่ข้างล่างนี้นะครับกับเรื่องของdriver นะครับสำหรับ Windows 10 ก็จะกด disable driver signature นะครับ เพื่อเปิดนะครับโหมด test mode ตรงนี้นะครับโหมด test mode ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับตัวนี้หลังจากที่เรา disable เสร็จนะครับ ก็จะต้องรีคอมพิวเตอร์1ทีนะครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บสังเกตที่ตัวหนังสือตัวนี้นะ จะต้องขึ้นมาแบบนี้ แล้วเราก็มาลง driver ซ้ำอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ เพราะว่าตัวโปรแกรมเขาทำมาค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ให้เราอยู่ตรงนี้นะ หรือนะครับอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องของ ที่เราเปิดแล้วเราเจอนะครับปัญหาว่านะครับ เราเจอปัญหาเรื่องของ โปรแกรม SharePort นั่นเองนะครับ ก็กดตัวนี้ครับ Clean up USB Sharing Software นะกดไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับตัวโปรแกรมก็จะดันนะเห็นไหม ฉะนั้นอย่าลืมนะครับตรงนี้ ถ้าใครเปิดไม่ได้นะครับ กด Clean up ตัวนะครับผม ตอนนี้มาดูที่ตัวมือถือกันเนี่ย อย่างผมเป็น oppo A54 นะ 54 นะครับ ตัวนี้ติดล็อกนะเงื่อนโจทย์ของเราคือติดล็อกรหัสหน้าจอนั่นเองครับ แล้วก็คลิกไปที่ จะเป็น ตัว oppo ก็ได้ครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับ A54 เนาะ ก็เลือกมาเลยนะครับ บางรุ่นก็จะมีนะครับในส่วนของตัวอย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะครับ A12 แล้วกันนะครับก็จะมีในส่วนของตัวแบบ Meta Mode เห็นไหมแบบ Art นะครับผมก็จะแยกกันเนาะ แล้วแต่ว่ารุ่นนั้นๆเนี่ยทางตัวโปรแกรมนั้นเขา support แบบไหนนะครับ และให้สังเกตนะครับ จุดสำคัญตรงนี้ครับ เครื่องหมายถูกต้องเนี่ย เครื่องหมายถูกต้องนี่หมายถึงว่ามีการ test แล้วนั่นเองนะครับว่าโหมดนี้ใช้กับรุ่นนี้ผ่านนั่นเองนะครับนะอย่างตัวนี้โจทย์ของเราเป็น A54 นะครับ เราก็จะใช้ A54 เนาะ นะครับ เหมือนกันครับ เราสังเกตแล้วว่ามีเครื่องหมายถูกต้องเนี่ยแสดงว่าเครื่องรุ่นนี้ถูก test บนโหมด Art Mode ตัวนี้ Art Boom ตัวนี้นะครับ ผ่านแล้วนั่นเองนะครับนะฉะนั้นเราก็จะมาเริ่มการปลดล็อกกันเลยนะครับ เราเตรียมพร้อมแล้วนะครับ กด Device Manager นะครับ เปิด Device Manager ขึ้นมาดูด้วยนะ เปิดที่ตรง COM port เตรียมพร้อมครับ จากนั้นนะครับกดไปที่ปลด รหัสแล้วก็ปลด Gmail พร้อมกันเลยครับ ผมก็จะทำการปิดเครื่องให้สนิทนะครับ กดปิดเครื่องนะ หลังจากปิดเครื่องให้สนิทแล้วปุ๊บนะครับ ก็กดบวกกับลบค้างแล้วเสียบสายนั่นเองนะครับ บวกกับลบค้างแล้วก็เสียบสายนั่นเองนะครับ เดี๋ยวนะผมลองดูอีกทีนึง รู้สึกว่าผมจะยังไม่ได้กดตัวโปรแกรมนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวเครื่องนั้นจะติดขึ้นมาแบบนี้นะ ถ้าเราไม่ถูกโหมดนะครับ ครับ เดี๋ยวรอตัวโปรแกรมสักครู่หนึ่งครับ ครับก็อีกทีหนึ่งนะครับกดเลือก Oppo นะครับผม Oppo นะ A54 นะครับ กดนะครับ มือถือปิดเครื่องให้สนิทครับ อย่าลืมนะครับจังหวะที่เราจะเสียบเนี่ยเราจะต้องรอคำว่า wait for device นี่ก่อนนะครับเราถึงจะเสียบนะอย่าลืมนะครับ ใจเย็นๆอย่าเพิ่งเสียบนะเหมือนผมเมื่อกี้นี้ รีบเสียบนะมันก็จะไม่เจอนั่นเองนะครับ พอตัวโปรแกรมขึ้นว่า รอให้เราเสียบเครื่องนะครับเราก็กดบวกกับลบนะครับกดแน่นๆนะครับ แล้วก็เสียบสายเข้าไปครับ พอตึงๆก็ปล่อยครับ ตัวโปรแกรมก็จะวิ่งนะครับสังเกตพอร์ตตรงนี้นะครับก็จะเจอในส่วนของตัว MediaTek นะครับตัวนี้เลยนะครับ แต่ต้องเจอ MediaTek นะครับแล้วก็ทำการปลดรหัสแล้วก็ปลด Gmail ให้เราพร้อมกันครับในทีเดียวนะ ทีนี้ปลดทั้งรหัสแล้วก็ Gmail เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการเปิดเครื่องครับถอดสายนะเปิดเครื่องครับ แม้ถ้าคอมเราเตรียมพร้อมนะครับจาก ที่ต้นคลิปที่ผมอธิบายไปเนี่ยรับรองนะครับว่าผ่านแน่นอนนะครับ ก็ การเสียบก็เหมือนกันนะครับ 80-90% ก็กดบวกลบเสียบแค่นั้นแหละครับผมก็เตรียมในเรื่องของ driver ที่ผมบอกให้พร้อมนะครับ config ในเรื่องของ Windows 10 นะครับปิดการ ลง driver นะครับปลดล็อกการลง driver ของ Windows 10 แล้วก็ทำการปลดให้เรียบร้อยติดตั้ง driver ซ้ำก็จบแล้วครับไม่มีอะไรนะครับ ใช่ ลองใส่เลย นี่ก็รอตัวเครื่องนั้นบูตสักครู่หนึ่งนะครับ เป็นที่เขานะ ครับตัวนี้ตัวมือถือก็บูตเข้ามาแล้วนะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ เราจะกดตัวนี้ก็ได้นะครับ นี่ ครับ ขี้เกียจตั้งค่านะครับ แต่ถ้ามันเป็นในส่วนของตัว Android 11 นะครับ มันก็จะกดไม่ได้ แล้วก็กดตั้งค่าไปได้เลย เพราะว่าเราทำการปลด Gmail นั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมเพราะเราปลด Gmail เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็อันนี้ได้เลยนะครับ ก็ตั้งค่าได้เลย เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ การปลดรหัสตัว Oppo นะครับ Oppo รุ่นอื่นๆก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเช็คแล้วเป็น CPU นะครับ MediaTek นะครับ หรือ MTK เนี่ย รับรองนะครับว่าปลดได้ทุกรุ่นนะครับ แต่ถ้าเราเช็คแล้วเป็น Qualcomm Snapdragon นะครับ ปลดไม่ได้นะครับ ไม่ต้องฝันไม่ต้องลองนะครับผม ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการปลดรหัสหน้าจอตัว Oppo A54 ครับ เดี๋ยวผมจะอัพคลิปลงในกลุ่มให้นะครับ ขอบคุณครับ